สวัสดีค่ะ ภาษาน่ารู้กับครูภาษาไทยวันนี้นะคะ คุณครูชมพู่จะพาเด็กๆมาทำแบบฝึกหัดเรื่องคำควบกล้ำนะคะ จากที่เราเรียนคำควบกล้ำไปแล้วเนาะ เราเรียนคำควบกล้ำ เอ่อ ไปสักประมาณสามคาบแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดเรื่องคำควบกล้ำ เด็กๆรู้เบื้องต้นแล้วนะคะ ว่าคำควบกล้ำเนี่ยจะมีพยัญชนะต้นสองตัว ก็คือ ตัวหน้านะคะ แล้วก็ตัวตาม ซึ่งความควบกล้ำเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภท ก็คือคำควบกล้ำแท้กับคำควบกล้ำไม่แท้ แล้วคำควบกล้ำไม่แท้เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทอีกนะคะ นั่นก็คืออ่าประเภทที่หนึ่งก็คือการอ่านออกเสียงเฉพาะตัวหน้า และประเภทที่สองก็คือออกเสียง เป็นตัวอักษรอื่นไปเลยนะคะ ถ้าเด็กๆจำไม่ได้นะคะ เด็กๆก็ลองไปทบทวนในหนังสือนะคะ หนังสือเรียนหลักภาษาและการใช้ภาษา หรือจะย้อนชมคลิปคุณครูนะคะ ในคาบก่อนๆเนาะที่คุณครูได้สอนไปนะคะ หากเด็กๆจำไม่ได้ เด็กๆสามารถย้อนดูคลิป ก่อนหน้านี้ที่คุณครูสอนได้นะคะ เพื่อเด็กๆเนี่ยจะได้มาทำแบบฝึกหัดได้ถูกต้องนะคะ แบบฝึกหัดที่คุณครูจะพาเด็กๆทำในวันนี้นะคะ เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดของตัวเองค่ะ ไปที่หน้า หกสิบห้า นะคะ หน้า หกสิบห้า ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ในหน้านี้นะคะ เป็นแบบฝึกหัดเกี่ยวกับคำควบกล้ำนะคะ โจทย์กำหนดให้เราอ่านข้อความที่กำหนดแล้วขีดเส้นใต้คำควบกล้ำ อ่า ยังไม่หมดนะคะ นะ เด็กๆลองมาดู ตรงนี้ อ่า ให้คัดคำควบกล้ำด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดด้วยนะคะ นั่นแปลว่าเราจะต้องทำสามอย่างในหน้านี้ หนึ่งก็คืออ่านข้อความ สอง ขีดเส้นใต้คำนะคะ คำที่เราจะต้องขีดก็คือคำควบกล้ำนั่นเองนะคะ เราจะขีดคำอื่นๆที่ไม่ใช่คำควบกล้ำไม่ได้นะคะ ก็ถ้าขีดคำอื่นก็ไม่ถูกต้องเนาะ และข้อที่สามที่เราจะต้องทำนั่นก็คือ มา เขียนคำนะคะ คำที่เราขีดนี่แหละเอามาเขียนตรงบรรทัดนี้นะคะ ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด อ่ะทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือเราต้องอ่านข้อความก่อนนะ ข้อความมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ประมาณ แปด ข้อความนะคะ มีอยู่ แปด ข้อความ เดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านข้อความกันเลยนะคะ อ่ะ ข้อความที่หนึ่ง เสือโคร่งอยู่ในป่า น้องกินข้าวเกรียบ พ่อคิดตรึกตรอง เขาตรากตรำทำงานหนัก ป้าซื้อลูกพลับ คุณครูอ่านหนังสือ แม่นำกากมะพร้าวไปโปรยให้ปลาในบ่อ นักเรียนมาเข้าแถวอย่างพร้อมเพรียงกันอ่ะเราอ่านข้อความไปแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำในลำดับถัดไปนั่นก็คือ ขีดเส้นใต้คำควบกล้ำอ่าทีนี้ลองมาไล่ทีละข้อความนะคะว่าข้อความนี้มีคำควบกล้ำตรงไหนบ้างนะคะอ่ะมาดูข้อความที่หนึ่งค่ะ เสือโคร่งอยู่ในป่า เสือโคร่งอยู่ในป่า ตรงไหนเป็นคำควบกล้ำคะ ตรงไหนเอ่ยอ่าเด็กๆลองไปดูนะคำควบกล้ำคือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกันเวลาออกเสียงจะออกเสียงกล้ำกันอ่าเด็กๆเห็นคำว่าโคร่งนะคะคำว่าโคร่งตรงนี้นะคะแต่เวลาเด็กๆจะยกคำไปเด็กๆเอาคำว่าเสือไปด้วยนะคะเสือโคร่งอ่าเวลาขีดเส้นใต้ต้องขีดเสือไปด้วยนะคะเสือโคร่งถ้าเราเอาแค่คำว่าโคร่งนะคะมันก็จะไม่มีความหมายฉะนั้นเอาคำว่าเสือไปด้วยนะคะเสือโคร่งก็คือสัตว์ชนิดหนึ่งที่ดุร้ายนะคะเสือโคร่งนั่นเองนะคะคำที่หนึ่งมีคำควบกล้ำที่คำว่าเสือโคร่งนะคะข้อความถัดมาน้องกินข้าวเกรียบน้องกินข้าวเกรียบคำไหนคะคำว่าเกรียบเห็นไหมคะกอกับรอเป็นพยัญชนะต้นน่ะมีสองตัวที่คำว่าเกรียบเวลานักเรียนยกคำไปนักเรียนเอาคำว่าข้าวไปด้วยนะคะข้าวเกรียบอ่าข้อความถัดไปพ่อคิดตรึกตรองคำควบกล้ำอยู่ที่คำว่าตรึกตรองนะคะคำว่าตรึกตรองเนี่ยเป็นคำควบกล้ำนะคะตรึกตรองก็แปลว่าการคิดไตร่ตรองคิดให้ถี่ถ้วนนะคะพ่อคิดตรึกตรองก็คือคิดอย่างรอบคอบนะคะคำว่าตรึกตรองนะคะข้อความถัดไปเขาตรากตรำทำงานหนักเขาตรากตรำทำงานหนักอ่ะเดี๋ยวครูเอาไว้ให้เด็กๆเนี่ยลองขีดเส้นใต้เองบ้างดีกว่านะคะว่าจะมีคำว่าอะไรบ้างนะคะเหลือข้อความให้เด็กๆเนี่ยขีดคำควบกล้ำอยู่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณห้าข้อความนะคะเดี๋ยวห้าข้อความนี้เด็กๆลองหาเองว่าคำควบกล้ำจะอยู่ที่ตรงไหนเวลาเด็กๆขีดเส้นใต้นะคะคุณครูแนะนำให้เด็กๆใช้ไม้บรรทัดในการขีดเพื่อความสวยงามนะคะ พอเด็กๆได้คำแล้วนะคะ เด็กๆก็มาทำคำสั่งข้อที่สามนั่นก็คือคัดคำควบกล้ำด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ ก็คือเอาคำควบกล้ำทั้งหมดเนี้ยมา เขียนข้างล่างนี้ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ เด็กๆก็เขียนไปได้คำที่หนึ่งแล้วคำว่าเสือโคร่งก็เขียนคำว่าเสือโคร่งนะคะ ข้าวเกรียบนะเด็กๆก็ คัดคำลงไปในบรรทัดด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ เขียนให้สวยงามด้วยนะคะ อ่ะทีนี้มาดูแบบฝึกหัดหน้าถัดไป อย่าลืมทำให้จบนะคะ อันนี้คุณครูทำให้เป็นตัวอย่างหน้าหกสิบห้าเนาะ เด็กๆอย่าลืมทำอีกห้าข้อความนะคะ ขีดเส้นใต้แล้วก็เขียนคำ ให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้คุณครูทำให้เป็นตัวอย่างเนาะ เด็กๆอย่าลืมไปทำต่อนะคะ ต่อไปมาดูหน้าหกสิบหกค่ะ หน้าหกสิบหกเนี่ยคำสั่งมีอยู่ว่าให้เราเติมอักษรนะคะ รอเรือ ลอลิง และวอแหวนลงในช่องสี่เหลี่ยมให้เป็นคำควบกล้ำที่ถูกต้องนะคะอ่ะรอเรือ ลอลิง วอแหวนเป็นอะไรนะ คุ้นๆ รอเรือ ลอลิง และวอแหวน อ่า พวกนี้เนี่ยก็จะเป็นอ่า พยัญชนะ ตัวที่สองที่จะควบกับตัวหน้านะคะ ตัวหลังเนี่ยจะเป็นรอเรือ ลอลิง หรือวอแหวนนะคะ เป็นคำควบกล้ำเนาะ อ่ะมาดูข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งมีช้าง อ่าคำว่าช้างขึ้นก่อน มีพอพาน แล้วก็มีช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เว้นไว้ให้เราเติมตัวอักษร จะเติมรอเรือ ลอลิง หรือวอแหวนนะคะ มีสระอา แล้วก็ยอยักษ์ คำคำนี้เด็กๆมองเผินๆจะเป็นคำว่าอะไร ช้างไหนดี ช้างพรายที่เป็นรอเรือไหม หรือช้างพลายที่เป็นลอลิง หรือช้างพวาย เติมวอแหวนจะอ่านว่าช้างพวายนะคะ <laughs> เนาะไม่เคยได้ยินเหมือนกัน ข้อที่หนึ่งเราจะเติมคำว่า อ่ะเติมตัวอักษรอะไรดี เติมลอลิงนะคะ เป็นคำว่าช้างพลาย ช้างพลายก็คือช้างตัวผู้นะคะ คำนี้เด็กๆเคยเจอแล้วในวรรณคดี นะคะ ในวรรณคดีที่เราเรียนไปนะคะ เรื่องมดเอ๋ยมดแดงอะค่ะ ใช่ เรื่องสามัคคีคือพลังเนาะ เราเรียนเรื่องช้างเกเรด้วยนะคะ มีคำว่าช้างพลายอยู่ในบทเรียนด้วยเนาะ ฉะนั้นนักเรียนที่จำได้ก็อาจจะคุ้นเคยกับคำว่าช้างพลายคำนี้ช้างพลายที่แปลว่าช้างเพศผู้นะคะ ต่อไปข้อที่สอง ไม้อะไรนะ มีกอไก่นะ แล้วก็เว้นให้เราเติมหนึ่งตัวอักษรมีสระอาแล้วก็ดอเด็ก ไม้อะไรเอ่ยที่เราใช้ทำความสะอาดพื้นไม้ ไม้กวาดนะคะ เพราะฉะนั้นคำนี้เราเติมวอแหวนก็จะ อ่านว่าไม้กวาดนะคะ อ่ะมาดูข้อที่สามนะคะมีกอไก่แล้วก็มีเว้นไว้ให้เราเติมมีสระอะจะเป็นคำว่าอะไรดีนะคะมีสระโอปอปลามีช่องสี่เหลี่ยมเว้นไว้ให้เราเติมแล้วก็มีงองูคำนี้จะเป็นคำว่า อ่าเป็นเครื่องแต่งกายของเด็กผู้หญิงนะคะของผู้หญิง คือคำว่ากระโปรงนะคะคำว่ากระโปรงเติมรอเรือทั้งสองพยางค์เลยนะคะคำนี้ก็จะกลายเป็นคำว่ากระโปรงนะคะ เด็กๆเติม ตัวอักษรนะคะเติมตัวอักษรรอเรือลอลิงและวอแหวน นะคะลงไป ในช่องสี่เหลี่ยมเพื่อให้ได้คำควบกล้ำที่สมบูรณ์นะคะ คุณครูทำให้เป็นตัวอย่างสามข้อที่เหลือนะคะเด็กๆลองคิดเองนะคะว่าคำคำนี้พอเราเติมอักษรลงไปแล้วเนี่ยจะอ่านว่าอะไรนะคะจะต้องเป็นคำที่มีความหมายด้วยนะคะ มาดูแบบฝึกหัดถัดไปค่ะ แบบฝึกหัดถัดไปนะคะให้เด็กๆคิดแล้วเขียนคำควบกล้ำลงในช่องว่างให้เด็กคิดคำควบกล้ำเองเลยนะคะ ช่องที่หนึ่งเนี่ยตารางที่หนึ่งนะคะให้เป็นคำควบกล้ำที่มีรอเรือควบอาจจะเป็นกอไก่กับรอเรือ พอพานกับรอเรือ ก็ได้นะคะคือตัวหน้าจะเป็นตัวอะไรก็ได้แต่ว่า ให้ควบด้วยรอเรือต่อไป ช่องที่สองนะคะตารางที่สองจะต้องมีลอลิงควบและช่องสุดท้ายจะต้องมีวอแหวนควบนะคะคำที่มีรอเรือควบนะคะคุณครูยกตัวอย่างให้เด็กๆฟังนะคะตอน เราเรียนเรื่องคำควบกล้ำ แท้ไปแล้วนะคะประมาณคาบที่สองของการเรียนคำควบกล้ำนะคะคุณครูยกตัวอย่างคำที่ขึ้นต้นด้วย กอไก่ รอเรือ แล้วก็ อื่นๆอีกมากมายเลยนะคะถ้าเด็กจำไม่ได้ลองย้อนกลับไปดูคลิปที่คุณครูสอนแล้วก็ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ คำที่มีรอเรือควบนะคะอย่างเช่นคำว่า กราบ อ่ากราบเห็นไหมกรออาบกราบหรือจะสะกดว่ากรออาบกราบก็ได้นะคะคำว่ากราย ก็ได้นะคะต่อไปคำที่มีลอลิงควบนะคะครูยกตัวอย่างให้อย่างเช่นคำว่า คลอง คอรอองอคลองนะคะคอรอองอคลองหรือคลอองอคลองสะกดได้สองแบบเนาะ ต่อไปมาดูคำที่มีวอแหวนควบอย่างเช่นคำว่า ขวัญ ขวอะยอขวัญหรือจะคำว่ากวาดก็ได้กวอา ดอกวาดนะคะ หรือจะสะกดว่ากวอาดอกวาดก็ได้นะคะคำควบกล้ำเนี่ยนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะสะกดมาก่อนหน้านี้นะคะ อย่างเช่นคำว่า อย่างเช่นคำว่ากราบนะคะ เด็กๆอาจจะเคยสะกดว่ากรอาบกราบนะคะ แต่ทีนี้คุณครูบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ อีกแบบหนึ่งนั่นก็คือเวลาสะกดเนี่ยสะกดกรออาบอกราบก็ได้นะคะ ที่สะกดว่ากรอนะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆเนี่ย ได้ได้รู้ว่ากอไก่กับรอเรือนะคะ เวลาอ่านเนี่ย เสียงมันกล้ำกัน เกือบจะเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรากดคำสะกดว่ากรอนะคะ มันก็เหมือนว่ามันเป็นคำควบกล้ำนะคะ อ่ะคุณครูยกตัวอย่างให้คำละ หนึ่งคำแล้วกันนะคะ ให้อย่างละหนึ่งคำเนาะ เหลืออีกอย่างละสามคำ เด็กๆลองไปคิดเองนะคะ อาจจะ มาจากความคิดของนักเรียน อาจจะเป็น ที่นักเรียนเคยผ่านสายตามาจากหนังสือ หรือป้ายต่างๆนะคะ หรือสิ่งของต่างๆที่อยู่ในบ้านที่เป็นคำควบกล้ำนะคะ เด็กๆลอง หาคำนะคะ ที่ควบด้วยรอเรือ ลอลิง และวอแหวน แล้วก็เขียนลงไป ในช่องว่างนะคะ ในบรรทัดที่เขามีให้นะคะ เด็กๆเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดด้วยตัวหนังสือที่สวยงามนะคะ วันนี้นะคะคุณครูให้ทำแบบฝึกหัดสามหน้านะคะ เนาะง่ายๆ แล้วคุณครูก็สอนเด็กๆไปแล้วด้วยนะคะ หากเด็กๆจำไม่ได้คิดคำไม่ออก ย้อนกลับไปเรียน คลิปก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ พอเด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมส่งให้คุณครูดูทาง Padlet หรือ Google Classroom ก็ได้นะคะ ส่งทาง Classroom ก็ได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ